โอ้ มารุมอะไรรถคันเดียวนี่ มันเป็นแบบไหนเนาะนี่รื้อกระจายเลย ครับสวัสดีครับ เราก็มาเล่นกับช่างกรุงนะครับคงจะรู้จักกันดี ช่างกรุงทอมอเตอร์ มีหลายสาขาครับ ประคนชัยปราสาทบ้านกรวด บ้านกรวดมี นิคมนิคมนิคมรู้สึกว่ายังซ่อมหรือไม่ซ่อมนี่ ซ่อมไหมนิ
ซ่อมอยู่
อ๋อยังซ่อมอยู่นิคมยังซ่อมอยู่
ซ่อมอยู่
มีปัญหาแวะมาได้เลยดูสิครับมอเตอร์ไซค์คันเดียวหรือเหมือนศูนย์เลย
สามลุมหนึ่ง
<laughs> สามรุมหนึ่งเอาแก้ปัญหากันไปเอา มันเป็นแบบไหนสาเหตุ ขี่ไปได้แต่ขี่กลับไม่ได้กลับมาต้องจูงครับ มันเป็นแบบไหน อันนี้วิชาที่ร่ำเรียนมานี่ จะมางัดมาใช้ก็ไอตอนนี้แหละ ไหนบอกเหตุผลหน่อยสิช่างกรุงเป็นแบบไหน
มันเงียบไปเลยครับ
เงียบ มันเงียบ มันเงียบไปเลย มันเงียบไปเลยเอา มันมันเงียบไปเลยกดสวิตช์กดอะไรก็ไม่ติดเซ็นเซอร์เซ็นอะไรก็ดูหมดแล้ว
ใช่แล้ว
เอาช่างคนไหนเก่งครับคอมเมนต์มาได้เลยมันเป็นแบบไหนกับไอ้ยามาฮ่าคันนี้
ยามาฮ่า จี ที
ยามาฮ่า
จี ทีร้อยยี่ห้า
อ่า
ตรงนู้น
อะไรอ่ะ
นี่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 ตัวฮาตัวตัวฮาเนี่ยนั่นน่ะเสื้อแดงเสื้อแดงอ่ะเสื้อแดงอ่ะ
อ๋อ อ๋อพันดิตพันดิต
บัณฑิตนะ
อืม โอ้ยมันแบบไหนนอนี่ อ่ะ นี่ครับ บางทีนี่
ไม่ใส่ไม่ลง
มันนิดหน่อยแต่เราหาไม่เจอเนาะ
ผมมา
เออเราก็ต้องรื้อทั้งคันแบบนี้แหละครับ แต่ฟิวไม่มีขาด
แน่นอนแล้วนะเนี่ย ได้
เออ
ฟิวไม่มีขาดสายก็ไม่มีขาด รถคันนี้ มันแบบไหนนี่ สงสัยจะ ได้ไม่ต้องขี่แล้วมั้ง <laughs> จอด
ใช่อันนี้โค้ชได้ขนาดเตอร์
อันไหนอันไหนโค้ช ฮะ
อ๋อกลองนะ
อ๋อ ไอไอ ไอกลองโอ้กลองนี่แพงดิ
เออ
แพงดิกลองนี่เคยถูกป่ะเฮ้ยเฮ้ยถอดอันนี้มาลองดูอ่ะ
เสีย คนละรุ่น
คนละรุ่นอีก
ฮอนด้ายามาฮ่า
อ๋อ มันน่าจะใส่ได้ด้วยด้วยกันเนาะ ถ้ามันเป็นระบบรถยนต์บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนกันเนี่ยช่างกรุง ลองสันนิษฐานเอาไป <laughs> อันนี้เราเรียกว่าสันนิษฐาน สันนิษฐาน มันเกิดจากอะไร สาเหตุเพราะอะไร
โอ้โห
หรือแล้วกระจายทั้งคัน
งานใหญ่แล้วทีนี้
งานใหญ่
งานใหญ่แล้ว
ช้างสุรินทร์แล้วนี่ตัวนี้ลูก
เออ
เช็คแล้ว
อ่ะรื้อเลยรื้อรื้อ
เป็นแค่ขาดเกินนอนนี่
อืม
นี่ป๋านี่ซิลนี่เตอ
นี่
มันเจ๊มันมันอิสระ
เดี๋ยวก็รู้ เหตุผล
แล้วแต่
ว่าเป็นเพราะอะไร ปวดหัวแล้วช่างกรุงเนี่ยตอนเย็นนี่
เออแกะเลยลูก
ปวดหัวแล้วนี่ เอาเอา
รถเริ่มเจริญนะ
ไอปีนี้เขาเลือกทหารด้วยไหม
อ่าต้องไปลบเมษา
เออนั่นแหละเขาเลือกทหารใช่ไหมเมษา คิดว่าแต่เขายกเลิกไปแล้ว ยกเลิกไม่ได้ผลสุดท้าย
ยังยัง
ยังใช่ไหมยังคัดเลือกทหารเหมือนเดิม
อืม
อ้าวปีนี้ใครอายุยี่สิบเอ็ด เตรียมตัวมาจับใบแดงใบดำ มาลุ้นกันโอ้ยแต่มันไม่สนุกเหมือนแต่ก่อน
มาแล้วนี่จะมาป่ะ
ฮะ
หรอก
นี่ลงยังไง
ล็อกล็อกคอป่ะ
คือสุริยะอะไรเจ๊เปิดเนี่ยคือสุริยะให้ป่ะ เราโต้ง เออ ได้เพราะว่า เราลืมเยอะ ไปเอาดอกหนึ่งเพื่อน
เออ
ตัดยางมา เดี๋ยวไปเอา นี่มันถอดยังไงจี
อ่ะ <laughs>
โอ้ยยับธรรมดา เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย ไม่ชุดนั้นถอดยังไง ไม่ติดอะไรหรอไม่ได้ชุดนี้ก็ถอด
หาสาเหตุไม่เห็นครับ จี้ตรงหมุนแต่ แต่กดสวิตช์ ไฟไม่เข้าไฟไม่หมุน สาเหตุเป็นเพราะอะไรเนาะกำลังรื้อหาอยู่
ไอ้คลิปเป็นทำไงนะ
<laughs>
หรือเยอะเลยทีนี้
รื้อทั้งคันครับ
ทั้งคันนะครับ
เออ
เลย ต้องออกมาอีก แล้วสิไหม
เจอปัญหาครับ สตาร์ทไม่ได้
หรือจะมาบ้าง
ก็เลยช่างกรุงปวดหัวเลย จะเอายังไงดีกับคันนี้
เซนเซอร์ ตัวไหน โซ่เสียต่อทางนี้ แล้วต่อตรง ตรงนี้ออกไปต่อทางนี้
ถ้าต่อตรงปุ๊บรู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้เราลองดูทุกอย่างเช็คดูทุกอย่าง
<laughs> อ่านแบบไหนเนาะนี่ เอารับคลิปนี้ bye bye ครับพอดีมาเล่นกับช่างกรุงปุ๊บ มามุงรื้อมอเตอร์ไซค์คันเดียวครับ รถสตาร์ทไม่ได้ bye bye ครับ